บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตถะวิหารมันดะเล เถลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอาทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัตถยาจะหิตายะจะ อัมเหระกตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฑถิงสัมปปูเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชชันโตกาเรเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตตชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิพทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นข้าพเจ้านายณัฐพล สิริวัล ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าจงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอคำว่าไม่มี คำว่ายากจน คำว่าไม่สำเร็จ จงอย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าเลย นับแต่บัดนี้ยามนี้วินาทีนี้เป็นต้นไปตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด ขอเหล่าทวยเทพเทวดาทั้งหลายจงโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า นายณัฐพล สิริวัล และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์ เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ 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 อนุโมทามิ